ไปแล้ว เออ ไปก็ไปตัว <laughs> เออจอดแจดจอดแจดซะบัดนี้เอาบ่ทันได้เอาใส่ปากอยู่ซะพอมันจอดแจดจอดแจดเอาใส่ปากเถิน <laughs> ใส่ปากบัดนี้ อย่าปากเด้อบาดนี้กินขนมไผหนึ่งมันเลย <laughs> ว่าสิให้ คำพูนไปเอา ซื้อเอาบันไดเหล็กนะเอาตัวมันดีๆโลด ที่มันเป็นสแตนเลสโลด มันจั่งสิแข็งแน่ สูง ก็สิว่าถามเพิ่นว่าเพิ่นไปแล้วบ่หั่นน่ะ เพิ่นสิกลับมาอีกอยู่แม่นบ่นี่
อยู่อยู่เนี่ย
โอ้ยังอยู่นี่เนาะ
ครับครับลงน้ำแข็งครับ
เออ เออเออ
มันจะกลับมา
แต่ว่าเฮาได้เฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่เลยไฟก็ดับอยู่เลย <laughs> หาตัวดีๆแข็งๆมาโลด ส่วนนั้น บันไดให้พ่อใหญ่เขียวเฮ็ดต่อ ไว้แต่หาขึ้นตัดกกไม้ ที่ที่มัน ย่อนมานั่นแหละ นี่สิหลายๆคนที่ถามเกี่ยวกับคำว่าสมาธิบ่รู้จักว่าสิเริ่มปฏิบัติแบบใดบ่รู้เริ่มต้นแบบใด ทำความเข้าใจคำว่าสมาธิแบบให้มันแจ้งสุดยอดโลดคำว่าสมาธิแปลว่า จิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอารมณ์อุเบกขา เออพยายาม อย่าให้ ความคิดแล่นไปกับอันอื่น แต่ยัง หลายๆคนยังเข้าใจว่าคำว่าสมาธินี่ ต้องมานั่งหลับตาต้องมาเดินจงกรมในวัด ต้องใส่ชุดขาวต้องสมาทานศีลต้องหลายๆอย่างต้องมี ดอกไม้ ต้องกล่าวคำสมาทานว่าจังใดต้องหันหน้าไปทางใดมีเบิด ที่ว่าจามเข้ามาบ่ฮู้เลยแนวเริ่มต้นแม้ผู้เริ่มต้นไปแล้วก็ยังมาติดพิธงพิธีอีหยังเหมือนอยู่ พิธีในการสมาทานนั่นนั่นนี่นี่เฮาก็เฮ็ดพาสมาทานก็ พอเป็นนิดหน่อยเท่านั้นเองเป็นเครื่องยึดนิดหน่อยเพราะเป็นแนวที่จริงแล้วคำว่าสมาธิก็จิตตั้งมั่น ในอารมณ์อุเบกขานั่นแหละ <coughs> ถ้าคนว่าง จิตว่างใจในความอุเบกขาบ่ได้นั่นน่ะ มันก็มีแต่ทุกข์กับทุกข์แล้วมีแต่คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ ฉะนั้นเข้าใจคำว่าสมาธิแบบเริ่มต้นแบบใด เริ่มต้นด้วยพุทโธ เอออันนี้บ่ได้เอาแต่แค่ว่า จับลมหายใจดอกว่าทุกคนมันบ่ได้อยู่ใน กิริยาอิริยาบถเดิม อันเดียวอันเดียวได้ตลอดเบิดมื้อเบิดเว้นดอก อย่างเช่นว่าการสิมานั่งสมาธินี่ คนเข้าใจว่าสมาธินี่คือการมานั่ง บ่แม่นว่านั่งต้องจับลมแบบนั้นแบบนี้ดอก เอาจุดใหญ่มันเลยคือว่าจิตตั้งมั่นในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาโลดถ้ามันอุเบกขาได้หลายๆอย่างมันก็บ่ทุกข์เท่านั้นแหละ มันทุกข์มันร้อนมันกังวลมันสับสนก็เพราะว่ามันคิดอันนั้นคิดอันนี้ออกไปนั่นเองฉะนั้นจึงมีหลักยึดยึดคำบริกรรมไว้พุทโธไว้บ่ว่าสิยืนเดินนั่งนอนหยังก็แล้วแต่บัดนี้เออให้ละคลายความคิดเห็นความยึดมั่นถือมั่นที่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนละสัญญาอันเก่าที่เข้าใจว่าการทำสมาธินั่นต้องนั่งหลับตาบ่แม่นแบบนั้นนั่นก็เป็นเพียงท่าทางของมันซื่อๆเออเอาตัวใจเลยเจตนาเลยว่าทำความจิตตั้งมั่นในอารมณ์มันเป็นอุเบกขานั่นแหละเฮ็ดจังใดก็ตื่นขึ้นตาตานอนนั่นน่ะพุทโธขึ้นก่อนได้บ่นะพุทโธไปจนเฒ่านอนหลับพุ่นล่ะเวลาเว้ากับคนอื่นก็เว้าพุทโธพุทโธในใจของเจ้าของเองนั่นน่ะนี่คือยืนเดินนั่งนอนทำการทำงานขับรถขับเรือหรือเฮ็ดหยังก็สร้างมันพุทโธได้ทั้งนั้นแหละนั่นแหละคือว่านี่ล่ะเริ่มต้นด้วยพุทโธล่ะซะก่อนเออแล้วเฮาสิเข้าใจดอกคำว่าอารมณ์อุเบกขามันเป็นจังไดครับถ้ามันหลุดออกจากคำว่าพุทโธในความคิดนั่นแหละมันบ่อุเบกขาแล้วฉะนั้นมายึดคำว่าพุทโธไว้ซะก่อนส่วนบุคคลที่มีเวลามานั่งบัดนี้คือเข้าสู่ฐานใหญ่ฐานของสัมปชัญญะก็คือความรู้สึกตัวจับลมหายใจไปพร้อมบัดนี้เอาความรู้สึกนั่นแหละจับหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่สำหรับผู้นั่งสำหรับผู้ยืนก็คือกันสำหรับผู้นั่งยืนเดินไอ้ไอ้นอนอ่าส่วนการเดินนั่นน่ะเดินแบบไหนก้าวขวาพุทก้าวซ้ายโธเออบ่ต้องจับลมอันนี้เพราะมันจับยากอยู่จังหวะการย่างบางคนก็เร็วบางคนก็ช้านั่นแหละจังว่าเริ่มต้นด้วยการภาวนาพุทโธก่อนอันดับต้นถ้ามันออกจากพุทโธก็แสดงว่ามันบ่ว่างมันบ่นิ่งมันคิดไปแล้วนั่นแหละว่าเริ่มต้นแบบนี้อ่าแล้วก็ความที่เฮาเข้าใจว่าต้องมาวัดต้องมานั่งในท่าสมาธิต้องมาสมาทานนั่นนี่ใส่สุดขาวล้างหน้าแปรงฟันเนาะเข้าใจว่าจังสั้นมันบ่แม่นก็เอาความหมายใหญ่เจตนาเลยคือจะเอาตัวใจเลยเป็นตัวกรรมอ่าหยุดกรรมได้หยุดการหยุดกรรมทางใจของเฮาเองคือการคิดออกไปสร้างตัณหาคือความอยากสร้างอุปทานคือความยึดไหลไปกับความโลภโกรธหลงน้ำความเกลียดความสร้างผู้นั้นคิดฮอดผู้นี้นั่นแหละนี่คือการเริ่มต้นเริ่มด้วยคำภาวนาพุทโธล่ะซะก่อนผู้นั่งก็มาจับลมผู้ยืนก็จับลมส่วนผู้เดินเดินนี่บ่แม่นว่าสิมาเดิน คำว่าเดินจงกรมนี่หลายคนยังเข้าใจว่าเดินเป็นวนๆเด้เดินหมุนจังซี่ก็มีเด้บ่ธรรมดาเด้มันขนาดนั้นเด้ เออบางทีเขามาเห็นทางเดินจงกรมเฮาก็เขาว่ามันเป็นโรงเห็ดพุ่นน่ะ เพราะว่าเฮาเอาเนี่ยมามุงมุงแล้วก็เฮาก็อ้อมผ้าเขียวไว้คนเห็น เพิ่นปลูกหยังในหั่นเหรอวะ มันขนาดนั้นแหละ มันขนาดนั้นอีหลีมันธรรมดาพากันไปส่องเบิ่งเอ้าคือเป็นแนวนี้ฮึเข้าไปหาเล่นอยู่ในหั่นเสยนี่ละห่างไกลอีหลีมันธรรมดาเด้อคนนี่บ่ต่างจากสัตว์ บ่ต่างกันเลยคือกันแหละกับเดรัจฉานเลวกว่าเดรัจฉานสุดได้อีก คนนี่เลวกว่าสัตว์ธรรมดาเด้อมันธรรมดาเด้อเนาะ เออ หรือถ้าเฮาสิมาเทียบติ เฮาไปพุ่นไปพี่เนี่ยเฮาไปเห็นสัตว์ต่างๆสมมุติว่าเห็นขี้เข็บแมงงอดเห็นงูนี่เข้าใจแต่ว่าเขาเป็นสัตว์ร้ายสิมากัดเจ้าของสิมาฆ่าเจ้าของเด้เนาะ เออ เจ้าของสิฆ่าผู้อื่นมาหลายเท่าใดยังบ่ได้คิดพ้อเด้เนาะ แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ปะ เออก็จังซั่นแล้ว ฆ่าผู้อื่นมาเท่าใดแล้วบ่บ่ได้คิดว่าเจ้าของอันร้ายเด้ แค่ว่าเห็นงูอุ้ยสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษอันตรายว่ะเจ้าของทั้งเป็นอันตรายเป็นตาย้านกว่าเบิดซุแนวอีกเออไปเห็นขี้เข็บก็จะฆ่ามันโลดว่ามันสิมากัดเจ้าของ เออเจ้าของทั้งฆ่ามันพุ่นตัวธรรมดาแม่งอดบ่นั่น งูนี่เอาโอ้ยงูพิษแต่คอนมาไม่สู้เอิ้นกันมาฆ่าเด้เนาะ ว่าสัตว์ร้ายว่าซั่น สัตว์ร้ายจริงๆคือเจ้าของกันเนาะ แม่นบ่ล่ะบ่ได้เบิ่งความร้ายเจ้าของเด้ คิดแต่สิทำลายผู้อื่นบ่ได้ เราคิดว่าผู้อื่นนี่มาทำลายเจ้าของเราบ่ได้คิดถึงเจ้าของว่าไปทำลายผู้อื่นนะ นี่พูดถึงว่า <coughs> เข้าสู่ประเด็นคำว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาเด้อ เริ่มต้นด้วยคำภาวนาพุทโธไปก่อน บ่ว่าสิเฮ็ดหยังอยู่ก็สร้างมันพุทโธได้เบิดล่ะซักผ้าอยู่ก็ได้ดำน้ำมุดน้ำอยู่ก็ได้พุทโธได้คือเก่าขับรถก็พุทโธได้ ถ้ามีเวลานั่งก็จับลมหายใจพร้อมเลยบ่ต้องกล่าวคำหยังก็ได้ ตั้งแต่กิเลสมันก็ยังตั้งแต่ความอยากได้อยากดีอยากมีเป็นความสูญนี่คนมันบ่ได้ไปสมาทานไผเด้มันบ่ได้ไปสุดใส่สุดดำเด้ บ่ได้ไปใส่สุดสีสิว เวลามันสูญก็เลยเนาะ หรือว่าสมาทานอยู่ว่าอีป่ามึงเวลามึงสูญเขา ผู้ผู้ใดเป็นผู้ให้คำสมาทานผู้ใดเป็นผู้ประทานความสูญให้สูเนาะ บ่มีนะมันก็ปึงขึ้นโลดสูญโมโหปึ้งปังขึ้นโลดเออขวางหูขวางตากูเขาว่าเด้เนาะ มึงดูน่ะมันไปสมาทานทางใดความสูญความโมโหก็ดี เออบัดสิมาปฏิบัติธรรมนี่บัดสิมาทำสมาธินี่ เออ มันต้องสมาทานมันต้องใส่สุดขาวมันต้องหาดอกไม้ เออมันต้องกล่าวคำนั้นกล่าวคำนี้ย้านตะบาป เนาะ เออ อัน เห็นงูเห็นมดแดงเห็นอันนั้นจะฆ่าเขานั้นมันคือบ่ย้านบาปเนาะ <laughs> จังซั่นแล้วนั่นแหละเบิ่งบูมันเห็นหยังกันแน่นะ หลายๆอย่างไกลไกลหลาย ในคำว่าสมาธินั่นนะ สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในอารมณ์อันเป็นอุเบกขา โดยเฮาใส่คำยึดเอาไว้ยึดพุทโธไว้มันก็อุเบกขาแล้วล่ะ อุเบกขานั่นหยังมันบ่อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นถ้ามันยึดอยู่ในคำว่าพุทโธแท้ๆแล้วนั่นนะ มันบ่คิดออกไปทางสั่งผู้นั้นสั่งผู้นี้ดอก มันบ่ได้คิดไปทางสั่นดอกมันก็คิดแต่พุทโธนั่นน่ะพุทโธไปพุทโธไปนะ เฮานี่คือขั้นต้นขั้นเริ่มแรก ต่อมาในการนั่งสมาธิบัดนี้นี่พูดถึงการนั่งการยืนการเดินการนอนมีเบิดอาการปิติเกิดขึ้นมากมาย เออเดี๋ยวเฮาเป็นหยังจังบ่นิ่งได้ เข้าสู่ความลึกถึงที่สุดเพราะว่าเฮาบ่อุเบกขาคือเก่านั่นแหละเฮาบ่สงบเพราะว่าหยังมันมันมาคิดเรื่องอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นในร่างกายโยกมั่งสั่นมั่งปลื้มมั่งน้ำตาไหลมั่งขนหัวลุกขนคิงลุกมั่งคันยอกๆแงกๆปวดเจ็บแข้งมั่งปวดขามั่งมันเลยบ่อุเบกขามันไปคาคิดนำอาการต่างๆที่เกิดกับร่างกาย เออบ่ได้เกิดแต่ร่างกายเด้ถ้าจิตมันนิ่งประคองไปเรื่อยบัดนี้ ค่อยๆประคองไปเรื่อยถ้าผู้อุเบกขาได้นี่ ประคองอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยบ่ได้สนใจในความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางร่างกายโดยที่บ่ได้สนใจในสิ่งที่ผ่านเข้ามาในตาหู ตาเคยเห็นแสงสว่างมั่งเห็นภาพผีภาพเปรตภาพ พระพุทธเจ้ามั่งภาพพระสงฆ์มั่งนั่นนี่เยอะแยะภาพสวรรค์ภาพวิมานยังบ่ได้สนใจมันแต่ว่ามันนิ่งมันรู้อยู่ซื่อๆนั่นแหละมันเห็นอยู่หั่นแหละ ถือว่าจมูกได้ดินกลิ่นโชยหอมมากก็มีหูได้ยินเสียงตีฆ้องตีกลอง เสียงลึกลับเสียง คนเว้ากันเสียงสวดมนต์หยังก็แล้วแต่นี่ถ้าคนอยู่ใน คำบริกรรมได้หรืออุเบกขาได้มันก็ค่อยไหลเข้าไปสู่ความลึกลึกล้ำเข้าไปลึกล้ำเข้าไป จนถึงที่สุดแล้วลมหายใจมันสิขาดออกพุ่นนะนะ นั่นแหละ บัดนี้ก็เลยย้านเด้บัดนี้ย้านหยังย้านใจย้านตายย้านใจขาดนั่น นั่นแหละข้าศึกอันยิ่งใหญ่อ่ะ ย้านตายย้านใจขาดลมหายใจนั่นแหละแต่ว่าต้องอาศัยลมหายใจโดยบ่ต้องไปไปสนกับลมหายใจมันจังสิเข้าสู่จุดสูงสุดในอัปปนาสมาธิได้ บัดนี้เฮาสิรู้คำว่าอุเบกขาอันแท้จริงเลยล่ะบัดนี้นี่อุเบกขานี่อุเบกขาโดยการยึดซะก่อน เออ เข้าใจว่าล่ะคำว่าอุเบกขาโดยการยึดยึดหยังยึดพุทโธ ยึดลมหายใจเนี่ยบัดเข้าถึงที่สุดแล้วนี่เข้าถึงคู่ความว่างอันสูงสุดแล้วนี่อันนั้นล่ะจัง จังมาอธิบายกันบัดนี้เออจังลองมาเว้าให้หมู่ฟังเบิ่งดูมันสิถอดความรู้สึกนั้นว่าจังใด อืมเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขานั่นน่ะ เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างความว่างนี่ว่างหาประมาณบ่ได้เด้และเอิ้นว่าอัปปนาสมาธิ จิตตั้งมั่นในความว่างว่างอันหาประมาณไม่ได้ เออบางที่ผู้เพิ่น สื่อสารออกมาทาง ให้เกิดให้ ให้คนได้กำลังใจว่าแสงสว่างจ้ามั่งสว่างมั่งว่างอย่างยิ่งมั่งก็แล้วแต่ แหละ มันสิค่อยๆพาความลุ่มลึกไปเรื่อยๆดอกแต่เฮาตั้งมั่นในคำว่าอุเบกขาแล้วล่ะ นะคือเริ่มต้นแบบนั้น <coughs> ได้เบิดทุกอย่างได้ทุกกิริยาอาการให้จำไว้เลยว่า เวลาสูนเวลาโมโหเวลาโกรธ มันบ่ได้ไปสมาทานกับไผ เออ มันสูนขึ้นเลย โมโหขึ้นเลย บ่พอใจขึ้นเลยเด้ นั่นแหละ เวลาเฮามาทำสมาธิก็บ่ต้องไปสมาทานกับไผดอก ตื่นปั๊บขึ้นพุทโธ พุทโธ พุทโธไปเรื่อยโลด มีการมีการได้เว้าได้จากันกับผู้นั้นผู้นี้ก็เว้าไปเฮ็ดไป เออ ทำงานไปก็เป็นธรรมดาก็ต้องออกมาคิดเรื่องการงานแก้ไขเหตุการณ์การงานไป เวลามันบ่ทำแล้วก็พุทโธพุทโธไปติ เออย่างไปย่างมาก็ก้าวขวาเป็นพุทนี่ ก้าวซ้ายเป็นโธ บ่หาแต่มาย่างในวัดดอก ย่างอยู่นำถนนหนทางป่าไม้ภูเขาได้เบิดนั่นแหละ ย่างนำทุ่งนำท่านำไร่นำนามันก็ภาวนาได้ทั้งนั้นแหละ บ่ได้เลือกการเลือกเวลาเลือกสถานที่ดอก เออ เวลาโมโหมันยังบ่เลือกเวลา มันบ่ได้มาสมาทานศีลโมโหกับพระพุทธเจ้าเด้ มันเป็นจั่งใดสมาทานศีลโมโหนี่เนาะ บ่สมาทานเด้ สูนขึ้นฟึ่งขึ้นโลดแน่ บ่มีคือกันอันคำว่าตัวนั้น จักมันสิชื่อว่าจั่งใดอันโมโหนั่น มันสูนขึ้นมันก็สูนขึ้นโลด บ่ได้ตั้งท่าตั้งทางเด้ เออ ขนาดอยู่ในวัดแท้ๆมันยังโมโหใส่กันอยู่เนาะ มันยังมีมานะทิฏฐิใส่กัน ยังเอาชนะกันอยู่ดี คือยายเหล็กจังซี่ก็ยังอยากจุกๆจิกๆ อยากอยากจัดการผู้นั้นผู้นี้อยู่ดี บ่พอใจผู้นั้นบ่พอใจผู้นี้นะ เออ มาเอากิเลสเพิ่ม เพราะว่าอยู่บ้านมันก็มันก็บ่พอเลยเลยเลยมาเอาในวัดเติมจังซี่นะเนาะ แต่มาคอยตำหนิผู้นั้นคอยตำหนิผู้นี้ อันผู้นั้นผู้นี้คือคือยายหอมก็คือกันนั่นแหละ ถ้าจอบถ้าศูนย์เด้ถ้าหมู่เว้าอีหยังก็บ่ได้เออฉันรู้พอพอฉันรู้ เดียนนี่ทันทีเลยเด้เดียนขึ้นเลยนั่นศูนย์แล้วมันเดียนนี่ <laughs> เห็นจังซั่นแหละโอ้ควรมาละอัตตาละโตละตนละความคิดเห็นอันเป็นใหญ่ละความรู้นั่นแหละไปเออยอมยังว่ายอม ยอมจังผู้รู้บ่แม่นยอมจังประชด ยอมนี่เออมันรู้ คนเฮาอยู่นำกันต้องรู้รู้อุปนิสัยอันนี้ควรปล่อยผู้นี้เป็นนิสัยนี่เว้าแบบนี้ เพื่อความอยู่โดยสงบนั่นเอง ผู้นี้นิสัยนี่เว้าแบบนี้จังซี่นะแต่มันบ่ยอมติเนาะ เดียนรู้พอพอเดียน <laughs> นี่เป็นจังซั่นเออบ่ถือกันกับยายเล็กก็ดีเนาะ บ่ถือกัน ยายเล็กก็บ่ถือยายหอมก็บ่ถือ <laughs> เป็นจังซั่นล่ะ แค่นี้แต่ยายลม แต่ว่าก็อันเดียนคือกันแหละยามมันสุด <laughs> คือกันนั่นก็ได้เออแต่ว่าอดได้ดีกว่าหมู่เออ ยายตุ้ยเราก็คือกันยายตุ้ยก็บ่ถือกับยายหอม <laughs> มันเป็นไดบุเนาะ คือมาเอาเพิ่มขึ้นเด้เอาอัตราเพิ่มขึ้นเนาะ เอาอยู่บ้านเพิ่มอยู่บ้านคือ เขายอมแล้วอยู่บ้านแต่ว่าอยู่วัดบ่ทันยอมเลยกูสิมาเอาเพิ่มให้เบิดวัดนี่ยอมกูนะมันแบ่งซั่นเด้เออ ยายตุ้ยก็คือกัน <laughs> แต่ว่าเรายายตุ้ยเราสิมีพิเศษเด้ยามหมู่เผลอกูสิจอบหาเบิ่งน้ำชากาแฟอยู่ไส <laughs> บ่ได้เอาหลายดอกเอาสองห่อ ห่อละร้อยซองเท่านั้นแหละบ่หลายปานใดดอก <laughs> ยามมัน เอากาแฟ หรือว่าเอาโอวัลตินไปไว้เบิ่งยายตุ้ยนี่เด้อเสื่องดีๆนะย้านยายตุ้ยเห็นผู้ดีว่าธรรมดา <laughs> เนาะยายตุ้ย แต่ว่าโอ้ยบ่ได้เอาแต่กาแฟเด้ล่ะอาจารย์ มาม่ากับปลากระป๋องก็เอาอยู่ว่าซั่น <laughs> หนักกว่าเขาอีกมันเป็นตะเล็ดตัวเด้อเพิ่นสิแตกถิ่มเบิดแล้วเบิ่งดู <laughs> และหลายๆอย่างเฮาต้องลด ลดลดลงลดลง ลดหยังลดอัตตาตัวตนของเฮาเองยึดลดสัญญาลดความรู้ที่เจ้าของรู้มามาก ลดความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ลดความเห็นแก่ความถูกต้องที่จริง อันใดก็ได้ที่เฮาเข้ามาอยู่นำกันแล้วก็ อันให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่เฮาเว้าอยู่เสมอเด้ ให้เห็นทุกๆคนน่ะเป็นดุจดังว่าแขนขาอวัยวะเดียวกันเฮาบ่เป็นครอบครัวดอกเนาะ ครอบครัวทั้งหลายที่ว่ารักกันดุจดังพี่น้องพี่น้องมันฆ่ากันแย่งสมบัติกันบ่แห้งเปลี่ยนใหม่ ให้รักกันดุจดังแขนขาอวัยวะของตนเนี่ยนะมันเฮ็ดได้บ่ล่ะเออ ถ้ามันบ่ได้นิ้วใดมันเอาตัดถิ่มเลยเนาะ เนื้อฝา อีปลานี่ใจดีเด้ หน้าตาขี้ร้ายดุดันแต่ว่าใจดีเด้ปากไงมักเฮาอยู่ทางนอกแต่ว่าทางในบ่เฮาปานใด หมานะ หากัดสวบผู้นั้นผู้นี้ซั่นบัดนี้มันก็ยังลดได้เว้ยมันก็ยังคอยรู้ทันเขาทันเขา รู้อารมณ์เจ้าของแต่มันมีแต่ความเสียหาย ภาษาของฉะนั้นของเกิดแล้วของดับซื่อๆเนาะ อ่าที่เกิดแล้วมันบ่ดับเพราะว่ามันปรุงแต่งต่อมันอยากชนะ คนทั้งหลายมันเป็นซั่นเนาะเลยฆ่ากันเออ สร้างหัวมันบ่เป็นเพราะจักเทื่อนี่เนาะ เอาพอละ
สาธุ